ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายวรวุฒิ อินตมะ นายอำเภอวังโป่ง เป็นประธานในพิธีเปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของอำเภอวังโป่ง ตามที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล โดยกำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเร่งด่วนที่จะต้องเร่งรัดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการขจัดปัญหายาเสพติด ลดความเดือดร้อนของประชาชน โดยดำเนินการตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทาง ให้บังเกิดผลอย่างชัดเจน และเป็นไปตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ โครงการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และภารกิจการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้ในกิจกรรมเปิดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดระดับทุกภาคส่วนได้พร้อมใจกันเทเหล้าเผาบุหรี่ และได้มีพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างนายอำเภอ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังโป่ง สาธารณสุขอำเภอวังโป่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวังโป่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน หลังจากนั้นได้มีการปล่อยแถวชุดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด พร้อมกับเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ต่อต้านยาเสพติดและหยุดเผาป่า จากสนามหน้าที่ว่าการอำเภอวังโป่ง ผ่านหน้าตลาดวังโป่ง ไปจนถึงวัดอรัญญวาสรวมระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
สัตว์ดีๆนะครับขอเสียงปรบมือเลยครับ และเรียนเชิญท่านนายอำเภอและผู้บริหาร อ่าถ้าพร้อมแล้วดุริยางค์ดูเลยลูกเดินเลย อ่าปอวันปล่อยตรงนั้นเลย อ่ามาเลยอนุบาลลูกตามมาเลย วังโป่งที่เทศบาลตำบลวังโป่งอบตท้ายดง เทศบาลตำบลท้ายดง
จินตรามาละเด้อ
เพราะที่ผ่านมากว่าจะได้มาถึงวันนี้ จินเองก็กว่าจะก้าวผ่านมันมาได้ มันก็มีอุปสรรค เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้
สมที่ดีในสมพลัสอร่อยจริงนะสมพลัสดื่มเลยนะสมพลัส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 สมพลัส สมพลัส สมพลัสสมสมสมพลัสเขาแรงจริงๆบ่ต้องเบามากมายเมื่อพี่อ่อนล้าสมพลัสดูแลสบายงานหนักแค่ไหนก็สู้ได้บ่ถอยไม่ใช่ช้าแววตาสดใส ไม่ซึมเศร้ามีแต่หัวไวไวแรงดีมากมายเสริมพลัสได้เด้อ เสริมแรงดีสมพลัสสิแรงดีแท้ สายตาสมองสดใสว่าว่าเหนื่อยแค่ไหนก็สู้ได้เสมอมาเด้ออายเด้อมีสมพลัสไว้คู่กายต้องฝ่าฟันชีวิตมากมายสู้ไม่เคยตายใจไม่เคยลา จะล้มกี่ครั้งยังมีแรงลุกขึ้นมา ก็สมพลัสดูแลดีหนักหนาอายุวัฒนะ พวกเรามาดื่มสมพลัสกัน สมที่ดีในสมพลัสอร่อยจริงนะสมพลัสดื่มเลยนะสมพลัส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 สมพลัส สมพลัส สมพลัสสมสมสมพลัส ต้องสมพลัส